กับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 30 เดือน 5 ปี 2025 ครับพบกับผมเรือชรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับ นี่นะครับ SET Index นะครับปรับลงไป 14.83 จุดครับลบไป 1.27% ปิดที่ระดับ 1,149.18 จุดครับมูลค่าการซื้อขายครับ 7.12 หมื่นล้านบาทโดยจำนวนหุ้นที่ปรับลงครับมี 295 บริษัทหุ้นที่ปรับขึ้นครับมี 172 บริษัทโดยตลาดหุ้นนะครับปรับลงสอดคล้องกับตลาดหุ้นในภูมิภาคจากประเด็นศาลอุทธรณ์สหรัฐนะครับมีคำสั่งชั่วคราวให้ระงับคำตัดสินของศาลการค้าระหว่างประเทศ CIT นะครับที่ตัดสินภาษี Liberation Day นะครับของทรัมป์เกินขอบเขตอำนาจฝ่ายบริหารทำให้ภาษีนำเข้ายังมีผลบังคับใช้ระหว่างอุทธรณ์ครับ ภาษานักลงทุนนะครับบางส่วนอาจจะเป็นการ wait and see นะครับเนื่องจากไทยต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยมีวันหยุดหลายวันนะครับและประเด็น MSCI Rebalance นะครับ Sector ปรับลงนะครับคือกลุ่มพลังงานครับ GULF ปตท. ปตท.สผ.กลุ่มอิเล็กนะครับ DELTA, KCE, HANA กลุ่มวัสดุก่อสร้าง SCC และอื่นๆครับคราวนี้เรามาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับกลุ่มแรกครับ CRC นะครับบวกไป 2.19% โดยหุ้นปรับขึ้นครับนักวิเคราะห์ของเราประเมินยอดขายทั้งปีน่าจะบวกได้ 4% จากการเติบโตของธุรกิจ Go Wholesale และกำไรปีนี้นะครับคาดการณ์ว่าจะเติบโต 2% Year on Year และ 9.1 พันล้านบาทอย่างไรก็ดีนะครับ CRC เทรดที่ 13 เท่านะครับปี 2025 forward นะครับ PE ประมาณ -2 SD นะครับของค่าเฉลี่ยระยะยาวเรามองว่าปัจจัยลบนะครับยังอยู่ได้ในราคา ที่ประมาณการไปแล้วแล้วก็ราคาเป้าหมาย 20 บาทเนี่ยยังมี upside ประมาณ 5% ครับ ต่อมาครับ GPSC นะครับบวกไป 0.78% โดยหุ้นที่มีหนี้สูงนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นสะท้อนนะครับมุมมองเชิงบวกของนักลงทุนที่มีทิศทางต่อค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาอยู่บริเวณ 32.7 บาท ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งอาจจะเป็นส่งผลดีต่อบริษัทที่มีภาระหนี้เงินนะครับเป็นเงินกู้ต่างประเทศเนื่องจากช่วยลดภาระต้นทุนทางการเงินนะครับจากผลต่างของอัตราแลกเปลี่ยนขณะเดียวกันครับยังช่วยลดความเสี่ยงในงบการเงินและเพิ่มความมั่นใจต่อแนวโน้มกำไรในช่วงครึ่งหลังของปีครับ ต่อมาครับ iTel นะครับบวกไป 3.36% ครับโดยนักวิเคราะห์ของเรานะครับออกบทวิเคราะห์นะครับแนะนำซื้อจากทุนจากงาน Opportunity Day นะครับยังคงเป็นไปในเชิงบวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเกี่ยวกับโครงการ USO 3 นะครับที่กำลังจะมาถึงการประมูลโครงการนี้ครับล่าช้าจากประมาณเดือนเมษายนครับแต่ดูเหมือนว่าการกลับมาเปิดประมูลอีกครั้งหลังจากการประมูลคลื่นความถี่สำหรับธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่ในเดือนกรกฎาคมนั้นสมเหตุสมผลครับการเติบโตของกำไรของเราที่ 17.5% ในปีนี้ยังไม่ได้รวมการชนะโครงการ USO 3 เข้าไปด้วยการวิเคราะห์ sensitivity ของเรานะครับบ่งชี้ว่าการชนะโครงการ USO 3 มูลค่า 1.2 พันล้านบาทเนี่ยจะเพิ่มประมาณการของเรานะครับ 24% ในปี 2025 และปีต่อต่อไปนะครับการซื้อขายที่ส่วนลด 60% จาก Book Value ในปี 2025 ทำให้ iTel นะครับน่าสนใจเมื่อเทียบกับศักยภาพการเติบโตกำไรโครงการที่มีศักยภาพด้วยครับ สุดท้ายครับบ้านปูนะครับวันนี้ลบไป 4.13% ครับโดยราคาหุ้นกลุ่มถ่านหินนะครับปรับลงตอบรับจากแรงกดดันของราคาถ่านหินนิวคาสเซิลที่ลดลงถึง 2.27% Day on day นะครับลบ 6.56% นะครับตั้งแต่ต้นไตรมาสนะครับ Q to date นะครับและลบ 18.74% นะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับ year to date โดยล่าสุดนะครับปิดที่ระดับ US ดอลลาร์ 107.55 ต่อตันครับซึ่งสะท้อนภาพความต้องการที่อ่อนลงนะครับในตลาดโลกผนวกกับแนวโน้มอุปทานที่ยังล้นตลาดส่งผลให้นักลงทุนนะครับเริ่มลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นที่อิงกับราคาถ่านหินครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมซูเปอร์เรนเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ